สวัสดีครับช่อง Grod Chanel มาแล้วครับคลิปวิดีโอนี้ผมมาเดินถนนชมป่าไม้ถ่ายคลิปวิดีโอให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ได้ถ่ายไว้นะครับเพิ่งจะนำมาลงวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับ ครับที่นี่ก็เป็นถนนคนละช่วงกับที่ผมถ่ายลงในวันก่อนนะครับสำหรับถนนสายนี้ก็มีความยาวหลายกิโลเมตรนะครับคุณผู้ชมครับ เป็นถนนไปไร่ไปนาและ เชื่อมต่อไปยังหมู่บ้านอื่นนะครับ ครับถนนสายนี้ก็จะตัดผ่านป่าไม้นะครับหรือทางบ้านผมเขาเรียกว่าโคกนะครับเป็นโคกหินแห่นะครับ ครับสำหรับถนนสายนี้ส่วนมากสองข้างทางก็จะมีแต่ป่าไม้นะครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็มีพื้นที่โล่งพื้นที่ว่างอยู่บ้างนะครับ ครับตอนนี้ผมก็กำลังเดินไปตามถนนนะครับคุณผู้ชมครับจะเดินไปที่นาของผมนะครับกว่าจะถึงที่นาก็เป็นกิโลเมตรทีเดียวนะครับตรงนี้ ที่นี่ถ้าเป็นภาษาภูไทยบ้านผมเขาก็เรียกกันว่าโคกนะครับ คือเขาเรียกว่าโคกหินแห่โคกหินแห่ก็คือที่เป็นโนนเป็นที่สูงนะครับ คำว่าโคกก็จะมีป่าไม้ด้วยนะครับคุณผู้ชมดังที่เห็นในคลิปนี้นะครับ สำหรับพื้นที่สองข้างทางนี้ก็มีเจ้าของหมดแล้วนะครับคุณผู้ชมครับไม่ใช่เป็นที่สาธารณะนะครับ เอาละครับพอมาถึงตรงนี้ก็เห็นฝูงควายวิ่งมานะครับคุณผู้ชมครับ
ควายนะครับวิ่งไปไหน
ครับมาตรงนี้ก็จะเห็นป้ายหมู่บ้านนะครับไปข้างหน้าก็จะเป็นเขตบ้านโนนประดู่นะครับคุณผู้ชมครับ ข้างหน้าก็เห็นฝูงควายมาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับเมื่อกี้ควายคงจะแตกตื่นออกจากฝูงนี้เองนะครับ ครับมาช่วงนี้ก็เจอฝูงควายพอดีนะครับก็จะถ่ายคลิปให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ
ก่อนเขาว่าสิเป็นรัดทายเอาอยู่ตอนแรกนี่
ควายฝูงนี้มีทั้งหมดสามสิบห้าตัวนะครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมก็คุยกับเจ้าของควายอยู่นะครับแต่ว่าไม่มีคลิปเสียงออกมานะครับ ควายฝูงนี้เจ้าของอยู่ที่หมู่บ้านโนนประดู่นี่เองนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับนี่คือฝูงควายนะครับสักโตควายนี่
สามสิบห้า
สามสิบห้า เออ หมูควายหลายครับ
ไปทางทางแรงไปไป
จะโค่นไปเลี้ยงน้ำกันนี่
ไปเลี้ยงสองคนนะไปไป
ครับผมก็จะตัดต่อมาที่ทุ่งนาเลยนะครับคุณผู้ชมครับมาชมบรรยากาศท้องทุ่งนากันนะครับ ครับนี่ก็คือข้าวนาหวานนะครับคุณผู้ชมครับได้หว่านข้าวไปเรียบร้อยแล้วนะครับฝนก็ตกลงมาแล้วนะครับคุณผู้ชมฝนตกลงมาตั้งแต่วันที่สิบเอ็ด วันที่สิบสองนะครับสองวันติดต่อกันเลยนะครับตอน มาทางนี้ก็จะเป็นแนวป่านะครับคุณผู้ชมครับ
อ่า มันฮ้อนมันเอานะ เฮ็ดเพาะดีอ้ออยู่บ่แถวนี้ ฮะ บ่ได้หาบ่ บ่ แต่ก่อนมันเฮ็ดเพาะอ้อได้นี่เดินทงนาตีนกกกอกกกกุงมูนี่ บ่หาเบิ่งบ่ เออ
ครับตอนนี้ก็คุยกับคนเลี้ยงวัวนะครับอยู่ไกลกันสักหน่อยนะครับ
โอ้หญ้าขึ้นเต็มคันนาแล้วครับ มีแต่หญ้านะครับ ข้าวก็ไม่ค่อยงามนะครับ ส่วนหญ้านี่งามเหลือเกิน อ๋ออันนี้ มาอึครับมักอึ มักอึออกแล้วนะครับ ปลูกเมื่อสามสี่วันก่อนออกแล้วนะครับ ฟักทองนะครับ ฟักทองออกแล้วนะครับ ปลูกหลายหลุมนะครับจนสุดคันคูสะเลยนะครับสำหรับฟักทอง โอ้ออกแล้วครับ อันนี้เป็นหญ้าหวานนะครับปลูกให้บัวนะครับ มีหญ้ามากนะครับ ตามคันคูนี่ก็มีหญ้านะครับ
ครับสำหรับนาไร่นี้ก็ยังไม่ได้ไถเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับที่สระผมก็มีน้ำแล้วนะครับ เพราะว่าฝนตกลงมา สองวันแล้วนะครับที่สระก็มีน้ำแล้วนะครับ แล้วก็จะเอาปลามาปล่อยนะครับปีนี้ จะเลี้ยงปลานะครับ
ตอนนี้ก็เดินอยู่ที่คันคูสระนะครับ ก็มาดูสระน้ำของผมอีกนะครับ ในพื้นที่ของผมก็จะมีสระน้ำอยู่สามบ่อนะครับคุณผู้ชมครับเอาละครับคุณผู้ชมครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับผมก็ขอฝากคุณผู้ชมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่อง Grod Chanel นะครับสวัสดีครับ